อย่าชะล่าใจ อันนี้คือพี่ทดสอบไม่เฉยนะนี่ ครับ เอาคืนไป ไป ไปไป กูบอกให้เติมน้ำมันรถไอ้
เขาว่ากันว่า เวลาเรากางแขน มันจะเท่ากับความสูงของเรา จริงหรือไม่ไปดูกัน
มันมีคนบอกพี่งูว่า คนเสียงหน่อย มันสิหำไงมันแม่นอีหลีบ่หึ อยู่ว่ามันแม่นอยู่ดิ มันแม่นอยู่ดิ แม่น
ผมอยากกันหนาครับ
มันบ่มีน้ำมันน้ำมันหมดแล้วนี่น้ำมันหมดแล้ว
ผมอยากกันหนาครับ
มันหมดน้ำมันแล้วนี่
อู้น้ำมันอย่างนี้
เอาเลยเนี่ยซื้อก็ซื้อซื้อก็ซื้อเลย ตายตายตายเอาเอาเอา เอาเยี่ยเยี่ยเยี่ย
พี่หมูครับวันนี้หมากอะไรครับมันกินได้ไหมครับ
อันนี้กินได้นะนี่เขาเรียกมะขอ
ภาษาไทยเหรอครับ
มะขอ
ภาษาลาวเหรอครับ
บักขอ